เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วน
สวัสดีครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 7 ของสรุปข่าวประจำปี ไอทีควอนตัม 2021 นะครับ เป็นหัวข้อเรื่องของบทเรียนสอนใจ สมาคม IEEE Thailand Section โดยสาขาไฟฟ้าสื่อสารหรือ IEEE Communication Society นะครับ ร่วมกับ OQC academy และ Q-Thai forum พยายามสร้างองค์ความรู้ สร้างความตระหนักพร้อมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันควอนตัมปลอมหรือข่าวเกินจริงมาหลายปีติดนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ก้าวทันโลกมีวัคซีนคุ้มกันตั้งแต่โดสแรกไปจนถึง booster กันนะครับ สามารถที่จะทบทวนและติดตามกันได้จากบนเว็บไซต์ของ qthai.org นะครับหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่ 7 เป็นเรื่องที่ว่ากันด้วยบทเรียนสอนใจจากทั้งหมด 7 หัวข้อ โดยรวบเอาทั้งหมดมาสรุปสั้นกับหัวข้อสุดท้ายนี้เป็นบทเรียนเพื่อใช้ในการสอนใจกันว่าข่าว ไอทีควอนตัมที่ผ่านมาตลอดทั้งปี สรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ความก้าวหน้าสาขา ไอทีควอนตัมนี้ยังอยู่ที่โลกวิชาการนะครับยังอยู่ในห้องทดลองห้องทดสอบห้องปฏิบัติการของนักวิจัย แต่ปรากฏว่าทั้งสองสาขาการสื่อสารและการคำนวณได้ถูกนำมาสร้างโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง โดยเฉพาะ Quantum cryptography นะครับเกือบจะทั้งหมดเลยทีเดียว จนมีกรณีเกิดเหตุคล้ายๆกันนะครับทั้งสองสาขากลายไปเป็นข่าวลวงข่าวเท็จด้วยนะครับดังนั้นหัวข้อสุดท้ายนี้จึงรวบให้อีกเล็กน้อย และลองไปติดตามมาดูครับว่าสังคมทั่วไปควรรับทราบสถานภาพจริงของวงการนี้จริงๆกันว่าปัจจุบัน 2564 เพื่อต่อไปถึง 2565 นั้นสถานภาพเป็นอย่างไร ในอีกหนึ่งมุมมองสรุปต่อจากนี้ครับทั้งจากต่างประเทศและในประเทศ ข่าวดีไม่ค่อยดัง
แต่ข่าวความขลังชอบกันจัง
พังทั้งปีสำหรับสรุปข่าว ไอทีควอนตัม 6 ภาคก่อนหน้านะครับ Q-Thai forum ทำการคัดเลือกรวมมาทั้งหมดข่าวใดคือข่าวเด่นที่ควรได้วงข่าวสรุปมาให้ดังนี้ครับก่อนเข้าสู่รายละเอียดด้านในกัน
เร็วแรงแข่งขันเตรียมความพร้อมสู่อนาคต
แต่ต้องสร้างคนก่อน
จินตนาการให้สังคมเล่าขานและประจานรหัสลับควอนตัมงามหน้าตลอดทั้งปี ประโยชน์ของความกำกวม ควอนตัมใครหลอกใคร เธอชอบข่าวควอนตัมไหนให้เอาปากกามาวง การโม้ควอนตัมเกินจริง ต้องเจอแบบนี้
บทเรียนสอนใจบทเรียนแรกนะครับเป็นข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏขึ้นและโด่งดังมากในวงการวิชาการตั้งแต่ท้ายปี 2019 มาแล้วนะครับปรากฏว่ามีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งใช้ชื่อว่า Quantum Bullshit Detector แปลเป็นไทยตรงตัวง่ายๆก็คือหน่วยตรวจจับควอนตัมไร้สาระทั้งหลายนะครับเนื่องจากว่าเป็น Twitter ของนักวิชาการครับแล้ววิพากษ์วิจารณ์นักวิชาการด้วยกันเองผู้ที่ชอบให้ข่าวควอนตัมไอทีควอนตัมหรือควอนตัมเทคโนโลยีทั้งหลายที่เกินจริงจนกระทั่งนักวิชาการเองก็ออกตัวออกโรงทนไม่ไหวแล้วจึงได้ตั้ง Account ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น Twitter ที่มีผู้ติดตามนับหมื่นเลยทีเดียวในวงการวิชาการนะครับผู้ติดตามสูงระดับถือว่าสูงมากๆนะครับ Account นี้ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรเพียงแค่แชร์ข่าวที่ปรากฏขึ้นเหล่านั้นแล้วเติม2คำว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ไร้สาระหรือมีสาระเพียงแค่นั้นแหละครับปรากฏว่า Twitter Account นี้โด่งดังมากครับกลายเป็นปรากฏการณ์ในวงการวิชาการกันเลยเนื่องจากว่าเป็นหน่วยตรวจจับความไม่เอาไหนของข่าวควอนตัมซึ่งทำให้โลกของวงการไอทีควอนตัมเนี่ยเดือดร้อนระอุขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์นักวิชาการและนักวิจัยโดยตรงก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมเนื่องจากว่าทันทีที่ระบุลงไปว่าเป็นข่าวควอนตัม bullshit หรือไร้สาระก็จะเกิดผลติดตามกันมาว่านักวิชาการที่ออกข่าวนั้นออกมาจะแก้ตัวโต้แย้งอย่างไรถ้าหากสามารถยืนยันข้อมูลข่าวสารโต้แย้งกันได้ก็จะทำให้วงการเนี่ยทำเกิดความเข้าใจดียิ่งขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่ก็ปรากฏว่าเจ้าของข่าวเหล่านั้นมักจะหนีหรือไม่ก็บล็อก Account นี้ไปซะเลยไม่ให้เข้ามารบกวนครับจึงทำให้ Account Quantum Bullshit Detector นี้โด่งดังทีเดียวต่อเนื่องมาถึง 2020 นะครับก็ปรากฏว่ามีหลากหลายนักวิชาการถูกตรวจจับแล้วก็ปรากฏว่าข่าวเหล่านั้นก็ถูกประจานออกมาว่าเป็นข้อมูลควอนตัมที่ไร้สาระบางเรื่องเป็นเรื่องจริงแต่การโฆษณาชวนเชื่อและการให้ข่าวของนักวิชาการนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เอาไหนถามว่า Account นี้ดีไหม ง่ายๆสั้นๆเลยว่าดี เนื่องจากว่าทันทีที่ระบุออกมาว่าเป็นเรื่องไร้สาระนักวิชาการผู้เกี่ยวข้องถ้าไม่สามารถให้ข้อมูลข่าวสารออกมาได้แถมบล็อก account นี้ไปด้วยไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวนั่นแสดงว่าเขาหนีจากความเป็นจริงโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจนมาถึงปี 2021 เกิดอีกหนึ่ง account ขึ้นมาครับเป็น Twitter ที่ใช้ชื่อว่า Quantum Misinformation เป็น account ใหม่นะครับใช้รูปอุนจิอยู่ในเครื่องหมายเคสบราเพื่อบอกว่าข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏขึ้นเป็นข้อมูลข่าวสารเชิงควอนตัมที่ผิดพลาดหรือไม่เอาไหนเช่นเดียวกันแต่ Account ตัวใหม่ในปี 2021 นี้จะกว้างกว่านะครับรวมถึงเว็บเพจที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยจะเป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับภาคประชาชนโดยทั่วไปสินค้าผลิตภัณฑ์บริการหรือการอ้างชื่อควอนตัมไปใช้ไม่จำเพาะเจาะจงอยู่ในวงการวิชาการ Quantum Misinformation นี้จะเอาทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวข้องกับการนำคำว่าควอนตัมไปใช้แต่ใช้ในทางที่ผิดคำเดียวครับมีสาระหรือไร้สาระ ง่ายๆเพียงแค่คำคำนี้วงการไอทีควอนตัมที่โม้แหลกยังสะเทือนเนื่องจากว่าวงการนี้นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยชอบพูดให้เกิดความคลุมเครือเข้าไว้ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแด่ตัวผู้พูดเองผู้ให้ข่าวเองไม่ใช่เพื่อสังคมทั่วไปแด่ท่านทั้งหลายทั้งสอง account ที่ปรากฏขึ้นมานี้สามารถที่จะช่วยสังคมทางอ้อมได้เหมือนกันช่วยในเรื่องของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ตรวจจับศรีธนัญชัยไอทีควอนตัมมีคำถามครับ ว่าถ้าหาก Quantum Bullshit Detector หรือ Quantum Misinformation นี้สามารถตรวจจับข้อมูลข่าวสารภาษาไทยได้ด้วยคิดว่าข่าวควอนตัมไทยข่าวใดจะถูกจับขึ้นวิจารณ์
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
ได้เวลาแล้วครับกลับเข้ามาสู่ในประเทศกันบ้างมาทบทวนกันครับกับ3ภาพแห่งปีต่อจากนี้นะครับเป็นบทเรียนสอนใจภายในประเทศ 2564 นี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ยังเล็กๆอยู่นะครับแต่ในอนาคตอาจจะส่งผลสะสมไปสู่ภายภาคหน้าที่ใหญ่โตมากขึ้นก็ได้เนื่องจากว่าเป็นบทเรียนสอนใจทางด้านมุมลบทั้งนั้นเลยนะครับ ปี 2564 นี้จึงไม่มีอะไรสู้ดีนักเลยนะครับในประเทศหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ของเก่าจะได้รับการแก้ไขของใหม่จะไม่เกิดควอนตัมแปลกปลอมขึ้นมากรวมถึงไปรับเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันสื่อสารสู่สังคมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมในหลากหลายโดสป้องกันเชื้อควอนตัมแปลกปลอมซึ่งไม่ได้มาจากต่างประเทศเท่านั้นแต่เป็นเชื้อที่กลายพันธุ์อยู่ในเมืองไทยเองด้วยไอทีควอนตัมไทยแค่ปลอดภัยจากควอนตัมแปลกปลอมก็หนักหนาแล้ว